วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนปีหกสี่ครับ เนี่ย
แมคโคร
เมื่อรอบที่แล้ว ที่ที่ฟันหัก
วันนั้นเอาเอา
เพราะว่า
หม้อเจ้าเหรอ
แยกทีละตัวครับหลังจากฟันหักแล้วครับก็เลยแยกสี่มุมหกมุมเลยฮะใส่หนึ่งสองสาม
เออมันรู้วันนั้นใช่ไหม
สี่ห้าหกครับหกตัว
แกระเบิดนั่น
แล้วก็ แล้วก็แยกลงไปครับ เนี่ยฮะมันก็ลงอย่างนี้ฮะพอลงอย่างนี้แล้วเราก็งัดโดยสะดวก พหลโยธิน เกี่ยวกันไหมเนี่ย เนี่ยเราก็งัดปีนนี้ออกครับเนี่ยปีนนี้ก็จะออกโดยโดยสวัสดีครับเนี่ยปุ๊บออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับหนึ่งตัว อืมนี่ก็ออกไหมออกครับนี่ครับ สองตัวละ เวลาใส่ก็ต้องใส่แบบนี้ครับ วันก่อนนี้เรางัดโดยโดยโดยไม่ได้กดแม่แรงนะ กดข้างเดียวครับพอมันหลุดมาแล้วมันก็บินใส่ฟันเลยฮะเนี่ยไม่รู้บินอีท่าไหนฟันหักเลย ก็เลยหลังจากที่เราเสียโง่ให้ให้กับ อันนี้เลยเลยต้องใช้หกตัวเลยหลังจากที่ฟันหักแล้วถึงได้คิด อ่าเอาตัวนี้มาถอดครับเนี่ยฮะ อ่าถอดครบแล้วฮะ ก่อนถอดทีละตัวแยกทีละตัวบินครับพอถอดตัวนี้ แต่เราแยกดูฝั่งนี้ไงพองัดออกปุ๊บมันก็บินขึ้นฟ้าเลย <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วครับขั้นตอนการถอด คาร์ดของขมลนะ อืม โอเคนะวันนี้วันนี้น่าจะฟันไม่หัก อืม ครับแล้วเราก็คลายแยก ออกเหมือนเดิมครับ นี่นับครบยังนะหกอันเนี่ย เอ๊ะครบยัง อ๋อ อ๋อครบแล้วครับหลอนหลอนหลอน ไม่ได้เจอตัวไหนไปวะเนี่ย อ่าเนี่ยเราก็ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเวลาใส่เราก็แยกใส่เหมือนเดิมเครื่องมือพิเศษตัวนี้เราไม่ขายครับ ท่านผู้ชม สนใจอยากจะนั่นก็
ดูแบบไปทำเอง
ดูแบบไปทำนะนี่ทำทำแบบหยาบๆก็ไม่ค่อยสวยตั้งไว้เป็นหัวนอนเลยฮะหลังจากที่ฟันหักแล้ว <laughs> แล้วก็เอาปีนออกครับ ให้มันอยู่ยังไงวะเนี่ยท่านี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนกลับมาดู
อยู่ท่านั้นแหละ
อืม แล้วก็ยกขึ้นออกแล้ว
ยกออกอ่ะติดน็อต
ไม่ติดนอนนี่มันดึงเฉยเนี่ย
อ๋อ
เอาเอาแผ่นค้านั่นมันใช่ของมันมั้ยเนี่ย ใช่ของมันไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้ลอง
ไม่ได้เอาไปลองหลำดูที่ตัวนู้นก่อนแล้ว
ยังไม่ได้ ไม่ชอบหลำ
หลำหน่อยโอ้โห
แล้วไม่หลำแล้ว
เอายกออกยกออกเดี๋ยวไปหลำให้ เนี่ยเรามีวันนี้เรามีพรีเซนเตอร์ด้วยครับไม่ใช่ฮะ เค เอฟ ซี ครับ อืมมีอะไรจะคุยคุยกับคุณผู้ชมบ้างครับ
ไม่มีอะ
นี่ก็ยกนี่เนี่ยยกยกน็อตที่เนี่ยอย่าหยิบเขามีที่ให้หยิบไม่หยิบอ่ะหยิบน็อตหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา เออเหรอครับมันมี
หมดไหม
คานหมดไหมไม่หมดนี่ข้างนี้ไม่หมดข้างนี้ก็ไม่หมด แล้วทำไมมันลื่นได้ไงวะ ไม่หมดนี่เท่าเดิมเนี่ย
เฮ้ยเอาเลยมาเท้าเดิมมาเท้า
แต่ว่าฝุ่นมันจับมันน่าจะลื่นเพราะฝุ่นนะ มีฝุ่นพอฝุ่นเข้าไปปุ๊บมันเลยทำให้ลื่น คาร์ดเลยไม่มีแรง อืม
ทฤษฎีเยอะนะเราอ่ะมันหมดแล้วเนี่ย
อ่า จริงเหรอหมดเหรอ อ้าวหมดก็หมด อืม มันลื่นคาร์บอนมันหมดแล้วไง คาร์ดเราก็ไม่มีแรง มันมันพอมันเจอฝุ่นมันก็เลยลื่น เดี๋ยวเราเอา ขัด
ทำไมมันทำไมมันแตกอย่างเงี้ย
เอา
กระชากเหรอ
กระชาก มันก่อนนี้ตัวหนอนแหกเลยกระชาก โอ้มันเกียร์มันสูงไงพอเกียร์สูงมันก็ต้องใช้อย่างเงี้ยแหละ
มันหมดแต่มันหมดข้างเดียวอ่ะ
อ่าเราต้อง
เลียคาร์ดอะดิ
เดี๋ยวก็เลียคาด้วยมันเครื่องมันจะดับไงใช้เกียร์สูงตามบอกว่าเกียร์ค้างไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม ใช่เกียร์ค้างแต่มันค้างหรือเกียร์อะไรไม่รู้
โอเคตาม ตามนั้นครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่
ฝั่งนี้มันฝั่งนี้มันหมดฝั่งนี้มันเหลือ
ที่อะไรนะ
ข้างเดียว
ยี่สิบสี่มิถุนายน